สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับมาพบกันอีกแล้วฮะกับอออั๋นครับวันนี้ครับมีรายการแบ่งปันเช่นเคยนะฮะโอ้โหอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะครับก็นี่ฮะได้มา4เหรียญ4องค์นะครับดูครับดูหน้ากล่องก่อนนะครับนี่นะฮะชาตกาล100ปีนะครับหรือพันล้าน2นะครับเดี๋ยววันนี้มีมาแบ่งปัน4เหรียญนะครับนี่ฮะก็จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับทองแดงรมดำรุ่นนี้นะฮะนิยมนะครับผมก็นี่ฮะ4องค์นะครับ4องค์นี้นะฮะก็มีแบ่งปันนะครับเบาๆนะฮะเดี๋ยวจะพามาชมนะครับแต่ละองค์นะครับสวยขนาดไหนนะฮะองค์นี้นะครับโอ้โหดูฮะชึบนี่นะครับโอ้โหทองแดงรมดำครับสวยมากฮะเนี่ยดูครับอันนี้จะเป็นหมายเลขอะไรชมใกล้ๆนะครับทองแดงรมดำ7350ครับนี่นะครับ7350ฮะทองแดงรมดำเหรียญนี้ครับดูความสวยครับนี่นะฮะความสวยนะฮะสวยเลยครับนี่นะครับ7350นะครับองค์นี้ฮะนี่ชมองค์ต่อไปนะครับสวยขนาดไหนนะฮะองค์นี้นะครับเรามาชมองค์นี้นี่นะฮะทองแดงรมดำเหมือนกันครับองค์นี้ครับอันนี้จะเป็นเลขอะไรเนี่ย76 76อะไรเนี่ย761 7218ครับนี่องค์นี้7218นะครับดูครับดูหลังฮะสวยๆเลยครับด้านหน้านะฮะนี่ทองแดงรมดำนะครับอย่าลืมนะครับมาแบ่งปันฮะองค์นี้เรามาชมองค์นี้นะครับองค์นี้สวยไหมสวยครับนี่สวยเลยดูฮะองค์นี้จะเป็นเลขอะไรนะครับก็จดจำเลขนะฮะท่านใดอยากได้ก็แคปมาครับอันนี้อะไรเนี่ย7 7424ครับองค์นี้7424นะฮะ7424ครับนี่ครับผมทองแดงรมดำนะฮะชาติการ100ปีหรือพันล้าน2นะครับนิยมนะครับรุ่นนี้นิยมนะครับก็มันจะมีออกหลายวัดนะครับแต่เป็นของที่เนี่ยนะครับด้านหลังเขียนว่ามูลนิธิหลวงพ่อรวยภาษาดิโกนะครับออกที่นี่ฮะจะเป็นรุ่นนิยมครับปี64นะครับ จำให้แม่นนะฮะ ต้องออกที่นี่เท่านั้นนะครับที่จะเป็นรุ่นนิยมนะฮะ องค์นี้นะครับองค์สุดท้ายเป็นทองแดงรมดำหมายเลขโค้ด7694ครับ7694 7294ครับ ใกล้เคียงกันมาก6กับ2เนี่ย ดูครับ นี่ฮะ ต้องเป็นมูลนิธิหลวงพ่อรวยภาษาดิโกเท่านั้นครับ ถึงจะนิยมฮะ นี่2564ดูโค้ดครับ มะอะอุนะครับ มะอะอุ นี่สวยมากฮะทองแดงรมดำนะครับ ดูครับ นี่ฮะ รวยพันล้านนะครับนี่อยู่ด้านหน้านะครับ เป็นทรงนั่งพานนะฮะทรงนั่งพานครับ มีมาให้4เหรียญนะครับ จำเลขให้แม่นๆนะฮะท่านใด อยากได้เลขอะไรนะครับ ก็มีมา4เหรียญนะฮะ นี่ในอีกเหรียญหนึ่ง นี่ครับ ทองแดงรมดำนะฮะสวยๆครับ ปั๊บ นี่ นะครับ อยากได้เหรียญไหนฮะ สวยทุกเหรียญครับ แตกต่างกันแค่เลขเท่านั้นครับ นี่ฮะ ทองแดงรมดำนะฮะโอเคครับก็จะมีไลน์นะฮะขึ้นมาให้นะครับเบอร์โทรเพจด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ